สวัสดีจากประเทศตุรกีเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ขณะนี้ก็เวลา 6 โมงแลงเนาะจ้ะเนาะ 6 โมงแลงกำลังสิเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะ มื้อนี้ก็เป็นของคุณสามีก็เป็นข้าวมันไก่นะจ๊ะเนาะกำลังต้มไก่อยู่นี่จ้ะข้าวหุงไว้นะจ๊ะเนาะเรียบร้อยจ้ะส่วนของพี่วันก็สิเป็นอ่อมไก่นะจ๊ะเนาะอ่อมไก่เดี๋ยวสิเอาไก่ลงไปรวนกันอ่อมไก่ใส่ผักกาดใส่หัวหอมนะจ๊ะเนาะรวนไก่รวนไก่ให้สุกกันเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พริกสดบ่มีใส่เป็นพริกแห้งนะจ๊ะเนาะอ่อมไก่มีใบบักกูดมีข่าตะไคร้แห้งนะจ๊ะเนาะข่าแห้งใบบักกูดแห้งเฮาก็สิคั่วรวนไก่ให้มันสุกเกินนะจ๊ะเนาะวิธีการมื้อนี้อาหารอีสานบวกกับอาหารตุรกีอันนี้อาหารตุรกีข้าวมันไก่แล้วก็สิเฮ็ดซุปอีกต้องมีซุปนะจ๊ะเนาะประเทศนี้ช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิมีซุปสดร้อนๆเรียกน้ำย่อยก่อนกินข้าวจักหน่อยนะจ๊ะเนาะเรียกน้ำย่อยก่อนสิกินข้าวพอเสร็จสรรพจากซุปเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิกินข้าวมันไก่ต่อเนาะจ๊ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเนาะประเทศนี้มื้อนี้อาจสิบ่เฮ็ดสลัดจ้ะมื้อนี้บ่เฮ็ดสลัดสิเฮ็ดแต่เป็นเครื่องเคียงเครื่องเคียงก็สิมีบักกอกดองเฮาก็หั่นแตงหั่นแตงหั่นหอมหัวหอมหั่นมะเขือเทศนะจ๊ะเนาะเพิ่นก็สิกินจิ้มกับนะจ๊ะเนาะคั่วให้ไก่สุกนะจ๊ะเนาะหม้อเดือดปลึบๆๆๆๆนะจ๊ะเนาะเตาแก๊สที่นี่นะจ๊ะเนาะเตาแก๊สที่นี่ส่วนมากนะจ๊ะสิมีสี่หัวอันนี้หัวน้อยนี่คือถ้าต้มชาคือตอนนี้บ่ทันต้มนะจ๊ะเฮ็ดกับข้าวก่อนเพราะว่าต้มชาน่ะเฮาก็สิใช้เวลาไก่สุกแล้วนะจ๊ะเฮารวนสุกแล้วก็สิมาเติมน้ำน้ำที่นี่น้ำก๊อกใช้เฮ็ดกินได้เด้จ้ะเพิ่นบ่ได้ใส่คลอรีนน้ำก็สิมีเครื่องกรองเครื่องกรองนะจ๊ะเนาะไก่สุกแล้วเติมน้ำนะจ๊ะเนาะ หัวแก๊สอยู่นี่ก็สิมีสี่หัวเบิ่งเด้อจ้านี่เปิด สี่หัว ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่สามหัว หุงข้าวก็หุงอยู่บ้านนี่บ่ได้ใช้หม้อหุงข้าวเด้จ้ะ สิหุงแบบนี้เลยนะจ๊ะเนาะ นี่ใส่หม้อหม้อเพิ่นสิเป็นหนาๆ หลังบ้านอันนี้เติมปลาร้าแล้วนะจ๊ะกะเอานะจ๊ะ อย่าฟ้าวให้เค็มนะจ๊ะเนาะเฮ็ดกับข้าว ถ้าเค็มแล้วมันแก้บ่ได้จ้ะ เติม ถ้าเค็มมันสิแก้บ่ได้ นะจ๊ะเนาะ เราต้อง คอยเติมน้ำปลาร้าเติมกะว่ามันอ่อนๆจักหน่อย ถ้าหม้อเดือดนะจ๊ะเนาะ แต่ไก่นี่ เราต้องต้มให้เปื่อยให้เปื่อยแล้วก็สิมาฉีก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  บ่ให้อันนี้เป็นอกไก่นะจ๊ะเนาะ ฉีกฉีกเพิ่นก็สิโรยพริกไทยจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ โรยพริกไทยจักหน่อย ข้าวก็สุกแล้วจ้ะ หมข้าวเดี๋ยวอีกประมาณ5 นาทีก็สิปิดแก๊สปิดแก๊สหม้อหุงข้าวแล้วก็หมไว้ ถ้าไก่เดือดอยู่นะจ๊ะเนาะ ถ้าไก่เดือด น้ำเดือดบ่แม่นไก่เดือด ถ้าน้ำเดือดนะจ๊ะเนาะก็สิใส่ผักกาด กำลังเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เร่งแก๊ส อยู่นี่บ่ต้องย้านเปลืองแก๊สนะแก๊สแพงอยู่จ้ะแต่ว่าเป็นค่าไฟบ่แพงปานใดจ้ะ ใช้ลงไปเดือนหนึ่งเครื่องซักผ้า เตารีด เครื่องล้างจาน นะจ๊ะเนาะ เครื่องล้างจาน แต่ว่าแก๊สนี่สิแพง แพงคือกันกับบ้านเฮานะจ๊ะประมาณ400เนาะจ้ะถังใหญ่ถังน้อย300นะจ๊ะเนาะ ไก่นี่ก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆ บ่ยากจ้ะอาหารตุรกีก็คล้ายๆไทยเพียงแต่ว่า เพิ่นก็สิมักใส่เกลือบ่กินผงชูรสแค่นั้นจ้ะ ใส่ผักกาดลงไป นะจ๊ะเนาะผักกาดใส่จักหน่อยอ่อมไก่ หม้อเดือดแล้ว บ่ยากจ้ะอาหาร ปิดฝา ปิดฝาไว้ ปิดแก๊สหม้อหุงข้าว เหลือแต่ต้มไก่นะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ มันก็บ่ยากจ้ะ อาหารประเทศนี่ ประเทศตุรกี คนไทยเฮาก็กินได้ข้าวมันไก่แม่นบ่จ๊ะ แต่ว่าส่วนมากบางคนน่ะ คนอีสานก็สิชอบกินอาหารอีสานส่วนมาก แต่ว่าพี่วันน่ะเป็นคนกินง่ายเนาะจ้ะ กินหยังก็ได้ อาหารภาคกลางก็ได้ อาหารแบบใดก็ได้ ถ้าบ่มีแนวกิน เฮาก็ผัดข้าวใส่ไข่กิน ผัดใส่ไก่ ผัดใส่กุ้งจั่งซี้ เฮาก็กินได้แล้วจ้ะ เฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดงานหนักเนาะ เฮ็ดแต่งานบ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานบ้าน เฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดงานหนัก เฮาก็กิน กินแค่กินได้ล่ะจ้ะ แล้วก็มันก็สิ ถ้าเป็นพวกผักพวกหยังจั่งซี้ บักแตง ผักสลัดของเพิ่นจั่งซี้ก็สดๆ จ้ะ เฮาก็มากินกับ เวลาเฮา ถ้าอยากลาบไก่ก็เฮ็ดกินได้จ้ะ ลาบไก่นะจ๊ะเนาะ ข้าวคั่วเฮาก็คั่วเอง พริกป่นก็มี ผักหอมก็มี ต้นหอมเพิ่นก็มีคือกันจ้ะ นะจ๊ะเนาะ ฮ้อนบ่ ฮ้อน <coughs> นะจ๊ะ เดือดแล้ว มาเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกัน มีอ่อมไก่ มีข้าวมันไก่นะจ๊ะเนาะ มากินข้าวแลงนำกัน สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ้า